ผม iallshop นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ
ใจเธอจะรู้ไหม
ติว <laughs> อ่า เป็นงานตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเขียนว่าพวงกุญแจขวานแบบ Mini นะครับ ด้ามนี่เป็นด้ามไม้มะฮอกกานีนะฮะเนี่ย อันนี้เป็นด้ามไม้มะฮอกกานีมีงานมีสองแบบนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก สาม ซี อาร์ หนึ่งสาม นะครับ วัสดุที่ทำเป็นเหล็กความแข็งนะครับ มีสอง สองแบบนะครับ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มีซองให้ปุ๊บ นี่พวงกุญแจพร้อมห้อยได้เลยนะครับ พกใส่พวงกุญแจไว้ นี่ ตัวนี้ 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 ยิงเลเซอร์นะครับ มันจะมีลายลายช่องแอปอ๋อกล้องไม่โฟกัสนะครับ สักครู่นะครับ โห เสียใจจังกล้องไม่โฟกัสนะครับ ตัวนี้มันเป็นยิงเลเซอร์ ก็มันจะ มีลายนะครับ สวยดี โอ้ โทรศัพท์ผมมัน เออ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้มีงานพร้อมส่ง เดี๋ยวไปดูได้ในภาพชัดๆก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องความคมเดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ มันดูที่ว่ามันหั่นเข้าไหมครับ ตัวนี้เราเอาตัวที่มันยิงเลเซอร์นะครับ อืม ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับ เอาการใช้งานทั่วๆไป ตัดหนังยางบ้างนะครับ ลองหาอะไรมาเทส เฉือนหนังยางเงี้ย อืม เฉือนหนังยางออกไม่มีปัญหาอะไรนะ เฉือนกล่องกันหน่อย เฉือนกล่องกันหน่อยครับ ในการใช้งานทั่วๆไป แบบ เอ้ย ส่งพัสดุรับไปรษณีย์มา การใช้งานทั่วๆไปใช้ได้นะครับ เฉือนพัดส่งพลาสติกเทปกงเทปกาว นะฮะ อ่ะ ก็เป็น ผมลงว่าเป็นพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจขวาน Mini ราคาไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ มีสองแบบนะ อันนี้ก็จะแพงกว่าหน่อยนึง ราคาไม่แพงนะครับ นี่สวยงามเลย อันจริงๆนะ อันตกอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่ <laughs> เอ้ย อย่างนี้เห็น อย่างนี้เห็นลาย เห็นลายไหมครับ เห็นลายไหมครับ ผมขออภัยนะครับที่มันไม่โฟกัสอะ เออ นะครับผม ก็ใครชอบพวงกุญแจตัวนี้ขวานแบบนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอ้โห เกือบบาดหน้า <laughs> ลองโกนหนวดไหม เออ ไม่เอาดีกว่าครับ มันผิวหนังเรา เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวพวงกุญแจขวาน Mini นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ